พระโอรสพร้อมด้วยสองสหายของเธออาวุธครบมือทะยานออกจากกุลุรัฐและอินทปัตนครใบหน้าขึ้นไปตามลำน้ำแม่ขลานัตทีทั้งสามอยู่บนหลังม้าอันมีฝีเท้าจัดและตระหนักว่าตนอาจต้องประสบภัยจากมนุษย์และสัตว์ในยามมืดยามหนึ่งก็ได้เราใสความรู้สึกนั้นแน่ชัดว่าจะพึงเอาตัวรอดได้ด้วยฝีมือของตัวก็ยังจิตใจของสามสหายให้เหิมฮึกขนองใครจะได้อย่างฝีมือของตนว่าสามารถป้องกันตัวและเอาชัยแก่ศัตรูได้หรือหาไม่ ทั้งหมดควบม้าแต่เพลาราตรีนับแต่ออกจากกุลุรัฐครั้นรุ่งเช้าก็แวะเข้าใต้เพิงผาแห่งหนึ่งโดยว่าทางที่ขนานมากับแม่ขลานัตทีนั้นสิ้นสุดลงแล้ววกเข้าป่าใหญ่อันทึบไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยและทะมึน ไกรทศเอาเสบียงอาหารออกมาทำการหุงต้มคำฟ้าปลดปล่อยม้าและหยอดข้าวและน้ำบำรุงกำลังเพื่อเดินทางต่อไปก็มีขบวนพ่อค้าทางไกลหมู่หนึ่งจูงต่างสวนมาในดงกว้างขบวนพ่อค้าเหล่านั้นมองเห็นสามสหายหนุ่มยังอ่อนเยาว์อยู่ก็แวะเข้าสนทนาปราศัยด้วยครั้นได้ทราบว่าทั้งสามกำลังบ่ายหน้าขึ้นไปทางดงใหญ่และจะขึ้นไปจนถึงแคว้นของอายะมหาอุปราชก็ตกใจนายพาณิชย์ผู้หนึ่งบอกพระกุมารว่า เราเองได้ยินว่าแคว้นนั้นเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ยิ่งนักแต่ก็หามีผู้ใดจะไปยังแคว้นที่ว่านี้ได้ไม่เนื่องแต่ว่าห่างเมืองนี้ไปไม่กี่ร้อยเส้นแต่กลับมีทมิฬหมู่หนึ่งยกมาทางทิศตะวันออกข้ามเขาสูงมาตั้งหลักแหล่งในชั้นเดิมเขาเล่ากันว่ามันมาตั้งหมู่บ้านเป็นหย่อมๆสืบต่อมาก็กลายเป็นพี่เมืองเมืองหนึ่งขึ้นมามีกำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลงขนาดเขื่องอันเป็นปราการที่แข็งแรงยิ่งและบัดนี้ทมิฬเหล่านั้นมีความดุร้ายคุมกันออกเที่ยวปล้นล่าชีวิตมนุษย์อย่างโหดเหี้ยมกระทั่งไม่มีผู้คนสามารถสัญจรผ่านแคว้นย่อมๆของมันแคว้นนี้เลยกลายเป็นไม่มีใครไปได้เลยพ่อหนุ่มน้อยทั้งสามจะเอาตัวรอดไปได้ฉันใดเว้นเสียแต่ว่าท่านจะอ้อมไปทางด้านหลังของแคว้นมันแต่ท่านก็ต้องประสบหนทางอันทุรกันดารอย่างแสนสาหัสซึ่งน้อยมนุษย์นักที่จะผ่านไปได้ พระกุมารก็ตอบเอาว่าข้าพเจ้าจะผ่านแคว้นทมิฬไปคนเหล่านั้นคงไม่ใช่เป็นคนที่มีความดุร้ายเกินมนุษย์ข้าพเจ้าก็ยังอ่อนเยาว์อยู่เขาจะเอาอะไรเป็นเครื่องบำเรอใจนักรบของเขามาดว่าเขาจับข้าพเจ้าไปได้และสังหารข้าพเจ้าอันหนึ่งเราคนเผ่านั้นและข้าพเจ้าก็ไม่ได้เป็นอริแก่กัน นายพาณิชย์ทั้งหมดเฝ้าแต่ทักท้วงห้ามปรามมิให้พระกุมารผ่านแคว้นทมิฬไปก็เนื่องแต่ความสงสารเพราะเห็นความเป็นผู้อ่อนเยาว์ของคนทั้งสามนั่นเองแต่กระนั้นพระกุมารก็ตรัสว่าความตั้งใจของเธอแรงกล้าเกินกว่าที่จะมีความหวาดหวั่นอันใดมาระงับเสียได้ ครั้นเมื่อสามสหายหายจากความเมื่อยล้าแล้วพระกุมารก็สำแดงความขอบใจคนเดินทางทั้งหลายพร้อมอำลาพวกเขาเราขึ้นม้าขับควบบ่ายหน้าไปทางทิศอันเป็นที่ตั้งของแคว้นน้อยของเหล่าทมิฬทันที เราพ่อค้าต่างอวยพรขอให้ทั้งสามประสบความราบรื่นในการเดินทางจนกระทั่งบรรลุจุดหมายของเขาครั้นเมื่อเขาทั้งหมดบ่ายหน้าจะเข้าแคว้นกุรุรัฐก็พอดีพบกองทหารกองหนึ่งสวนขึ้นมานายทหารผู้เป็นหัวหน้าชักม้าปราดเข้ามาถามหัวหน้าพ่อค้าว่าพวกเขาทั้งหมดเห็นเด็กหนุ่มฉกรรจ์ควบม้าสวนกับเขาบ้างหรือไม่พ่อค้าผู้เป็นหัวหน้าก็เจรจาว่า ข้าพเจ้าได้พบพ่อหนุ่มน้อยทั้งสามนั่นแต่ดูเหมือนว่าเว้นแต่หนหลังย่อมดลให้มนุษย์เห็นผิดเป็นชอบไปได้เสมอเข้ามากันสามคนข้าพเจ้าเชื่อว่าเขาคงสิ้นชีวิตหมดทั้งสามคนหากเขาล่วงล้ำเข้าไปในเขตแคว้นน้อยของชนเผ่าทมิฬซึ่งแม้แต่สัตว์ป่ายังหาได้มีความดุร้ายเท่า เมื่อกองทหารพาหิรราชได้ฟังดังนั้นแม้ว่าเขาจะเคยได้ยินเรื่องราวความดุร้ายของคนเผ่าทมิฬอยู่บ้างก็ตามแต่ทว่ายังดีกว่าที่เขาจะเอาข่าวความสิ้นหวังไปบอกแก่พาหิรราชผู้ดุร้ายและโทสะกล้าผู้สามารถเอาชีวิตเขาได้เหมือนกันดังนั้นเหล่าทหารกล้าของพาหิรราชก็ไม่ยอมหยุดฟังอะไรอีกนอกจากเร่งม้าของเขาติดตามพระกุมารไปอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยแต่ทว่าเชิงขี่ม้าของเขาเหล่านั้นหาใช้เก่งกาจเกินหน้าพระกุมารและพระสหายของเธอก็หาไม่ฉะนั้นแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ควบขับยังสุดกำลังม้าและอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งไม่ได้พักผ่อนม้าก็ย่นระยะใกล้เข้ามาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทางในดงทึบทวีความลำบากคับขันยิ่งขึ้นเพราะทางเหล่านั้นหามีใครก้ำกลายเข้าไปไม่บรรดาชาวป่าทั้งหลายที่อาศัยดงทึบเป็นสถานที่เลี้ยงชีพของเขาโดยการล่าสัตว์ได้อพยพทอดทิ้งเคหสถานไว้รกร้างเป็นหย่อมๆตลอดระยะทางที่ผ่านมาบางแห่งทั้งสามได้พบโครงกระดูกมนุษย์อยู่กาดเกลื่อนอันเป็นสัญญาณว่าความตายของคนเหล่านั้นต้องผ่านการต่อสู้อย่างสุดฝีมือกันมาก่อนแล้ว ดงยิ่งทึบขึ้นแสงตะวันก็จางลงความหนาวเย็นก็คลุมไปทั่วทุกสารทิศและจุดหมายปลายทางของคนทั้งสามก็คือการผ่านดงทึบไปสู่ยังที่ราบแล้วข้ามดอยไปอีกลูกหนึ่งเมื่อพ้นดอยนั้นเขาก็จะลัดลงไปในทิวลำแม่น้ำคลานาทีต่อเพลาอีกรุ่งเช้าเขาทั้งหมดจึงจะบรรลุยังแคว้นของอายามหาอุปราช เมื่อพระราชสารของพระชนนีถึงพระหัตถ์ของอายามหาอุปราชบรรดาภัยพิบัติที่กำลังครอบคลุมอยู่เหนือแคว้นกุรุรัฐและอินทปัตคงสิ้นสูญลง ไกลทศอยู่หน้าเพื่อนตอนหนึ่งเขากระชากม้าจนมันผงกหน้าขึ้นสูงเขายกมือห้ามเราม้าทั้งสามก็หยุดชะงักลงทันทีไกลทศเพ่นลงจากหลังม้าชี้มือไปยังเถาวัลย์เส้นหนึ่งซึ่งทอดยาวขวางทางเดินห่างเขาเพียง 2-3 ชั่วเอื้อมมือไกลทศก็ว่า เถาวัลย์เส้นนั้นไม่ได้พาดอยู่บนทางเดินดอกมันถูกขึงเอาไว้ต่างหากหากม้าของเราไปกระทบมันเข้าเพียงนิดเดียวข้าพเจ้าสงสัยว่าเราหนึ่งในสามรู้ว่าทั้งหมดจะมีอันเป็นไปอย่างใดขอให้พระองค์จงระวังให้จงดี ทั้งสามจึงชักม้าข้ามเถาวัลย์เส้นนั้นไปแล้วไกลทศก็ว่าหากใครจะติดตามมามันไม่ใช้ความระมัดระวังแล้วล่ะก็จะเป็นกรรมของมันเอง ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นบาดหรือมันเป็นสายใยธนูผูก เมื่อไกลทศกล่าวเช่นนั้นพระกุมารก็ชักม้าหวนกลับแต่คำฟ้าเหนี่ยวรั้งเอาไว้ไกลทศจึงว่า เมื่อตะกี้นายพ่อค้าเหล่านั้นบอกกับเราว่าไม่มีใครสัญจรล่วงล้ำมาทางนี้เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ทำลายมันเสียเพราะมันอาจเป็นอาชีพของนายพรานเจ้าของถิ่นนี้ก็เป็นได้แต่หากเราทั้งสามได้รับการติดตามจากศัตรูเรามันจะเป็นเครื่องกีดขวางให้การติดตามจากศัตรูเหล่านั้นมีความลำบากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง และเมื่อเป็นเช่นนั้นทั้งสามจึงเดินทางต่อไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าที่สามเยาวมานพบุกป่าฝ่าดงมาด้วยความระมัดระวังบางคราวเขาได้ยินเสียงเป่าเขาดังโหยหวนขึ้นเบื้องหลังบางคราวเสียงนั้นก็ไปก้องอยู่เบื้องหน้าและบางคราวมันก็มาทางด้านซ้ายบางคราวมันก็มาทางด้านขวาไกลทศผู้ฉลาดและยังรู้สามารถบอกสหายทั้งสองของเขาว่านั่นเป็นสัญญาณของมนุษย์หาใช่สัตว์หรือภูตพรายใดไม่เจ้าของสัญญาณเหล่านั้นคงทราบการลุกล้ำของคนทั้งสามหรือไม่ก็ใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นแน่แท้ ในที่สุดทั้งสามก็ผ่านดงทะลุมายังทุ่งน้อยกลางดงอันเป็นที่สูงแห่งหนึ่ง ขณะนั้นอาทิตย์ใกล้สิ้นแสงแล้วความเยือกเย็นทุ่มเทลงมาจากท้องฟ้าหนักยิ่งขึ้นทั้งคนทั้งม้าก็พากันอิดโรยพระกุมารจึงกำหนดเอาชายป่านั่นเองเป็นที่พำนักในราตรีนั้นทั้งสองเห็นพ้องด้วยจึงเป็นหน้าที่ของคำฟ้าที่จะเอาธุระกับเรื่องม้าส่วนไกลทศเป็นผู้หุงต้มและพระกุมารพร้อมด้วยศรคู่พระหัตถ์ออกตรวจตาสถานที่รอบบริเวณนั้น ครั้นเมื่อพระกุมารมาถึงจอมปลวกจอมหนึ่งเธอแลเห็นเป็นชัยภูมิอันเหมาะก็ชวนสหายทั้งสองย้ายที่พำนักมายึดเอาจอมปลวกจอมใหญ่เป็นที่แรมคืนคำฟ้าขนฟืนมาหอบใหญ่พอจะตามไฟได้ตลอดรุ่งราตรีนั้นแล้วทั้งสามก็ลงมือบรรจุอาหารเข้ากระเพาะเพื่อพักผ่อนเอากำลังไว้สำหรับวันรุ่งขึ้นอีกสืบไป ฝ่ายทหารกลุ่มของพาหิรราชที่ติดตามพระกุมารมาครั้นเมื่อมาถึงยังเถาวัลย์สายใยบาทแห่งหนึ่งผู้เป็นหัวหน้าสามารถข้ามไปได้ด้วยเขาหาได้รู้ตัวไม่แต่ทว่าทหารที่ตามหลังมากระทบสายใยนั้นเข้าแล้วมันก็ปรากฏความจริงดังที่ไกลทศได้ทูลพระกุมารกล่าวคือมีธนูพุ่งจากแหล่งต่างๆราวกับห่าฝนและผู้ถือคันธนูก็หาได้เป็นมนุษย์หากแต่เป็นฝีมือมนุษย์ที่ผูกคันธนูและบังเร้นไว้บนยอดไม้อย่างแนบเนียนเหล่าทหารของพาหิรราชต้องธนูล้มตายกันเกลื่อนกาดดังนั้นเองนายทหารพาหิรราชกับทหารที่เหลือตายจึงไม่สามารถติดตามพระกุมารอีกต่อไปได้ ราตรีค่อยๆกางปีกมหึมาตลบม่านของทิวาจางหายไปทีละน้อยความเขียวคล้ำของพฤกษชาติค่อยกลืนกินไปกับสีเทาหม่นที่ปลิวลงมาพร้อมความเยือกเย็นซึ่งทวียิ่งขึ้น เสียงแมลงนานาชนิดส่งเสียงร้องระเบงเซ็งแซ่เอาสับมิได้บางคราวมีเสียงกรีดแหลมโหยหวนมาแต่ไกลสุดที่จะเอาสับได้ว่าเป็นสำเนียงของสิ่งใดสามบุรุษเปี่ยมไปด้วยวิญญาณนักรบเตรียมอาวุธพร้อมมีดวงจิตอันแข็งแกร่งไม่ได้หวั่นไหวต่อสภาพซึ่งแต่ละคนไม่เคยพบมาก่อนและเขาทั้งสามนี้ย่อมเปรียบเสมือนลูกอินทรีซึ่งเพิ่งจะมีปีกและหางอันกล้าแข็งเริ่มออกถาโถมร่อนไปในท้องนภาอากาศอันกว้างใหญ่อย่างคะนองและปราศจากความหวาดหวั่นพระกุมารเอ่ยถึงพนมวันปิยสหายอีกคนหนึ่งของเธอว่าหากพนมวันมิต้องไปอยู่ในเคหสถานของพาหิรราชแล้วไซ ป่านนี้ก็จะกลายเป็น4คนครบองค์พอดีแต่ไกรทศผู้ฉลาดและรอบรู้ทูลว่าข้อนั้นเป็นการดีอย่างยิ่งแล้วเพื่อว่าพนมวันจะได้ทูลให้เธอทรงทราบเมื่อกลับไปยังกุรุรัฐว่าอัญเทวีมีความระลึกถึงเธอเพียงใดเพราะว่าความระลึกอันซาบซึ้งนั้นย่อมหมายถึงความรักที่งอกงามเจริญวัยอีกด้วยโดยเขาว่า ไม่มีโอกาสใดที่จะทำลายความเหน็ดเหนื่อยของเจ้าชายให้ปราศนาการไปเล่ากับมหัศจรรย์เท่าด้วยได้ข่าวความซื่อของนางอันเป็นที่รักได้ข่าวความเศร้าระห้อยหาของนางที่มีต่อตนตลอดเวลาที่จากไปดังนั้นพนมวันอยู่ด้วยอัญเทวีข้าพเจ้าเห็นชอบแล้วเพื่อเขาจะได้เอาข่าวมาทูลพระองค์เมื่อเสด็จกลับยังกุรุรัฐ <laughs> คำฟ้าหัวเราะในลำคอยังไม่แยแสโดยคำเจรจาของสองสหายเขาแล้วเขาก็เป่าฟืนให้เพลิงคุโรดขึ้นครู่หนึ่งเขาก็เอ่ยออกมาว่า อย่างข้าพเจ้าหากว่าพระกุมารไม่เอาความหนักใจด้วยเรื่องอันเกี่ยวแก่อัญเทวีมาสมให้แล้วข้าพเจ้าก็จะมีความสุขอย่างยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือนข้าพเจ้ามีดาบข้าพเจ้ามีศรสองสิ่งนี้จะพาข้าพเจ้าตระเวนไปในโลกอันไพศาลเพื่อสร้างสมเกียรติคุณเยี่ยงอัศวินเอกทั้งหลายและพระองค์และไกรทศก็เช่นกันแต่บัดนี้เรามีโอกาสน้อยเหลือเกินที่จะคิดถึงว่าเมื่อใดเราจะได้ท่องเที่ยวไปเพื่อใช้ดาบและศรเราให้สมกับเป็นอัศวินเพราะว่ามีอัญเทวีเข้ามาในพระทัยของพระองค์ข้าพเจ้าผู้เป็นมิตรและข้าพเจ้าก็จำต้องพลอยวุ่นวายไปด้วยเขาจึงว่ากันว่าสตรีเป็นยาพิษของอัศวินความรักทำให้ปราดโง่ลงไปถนัดความงามของหญิงทำให้นักรบมีความขี้ขลาดและอยากอยู่ในโลกนี้นานยิ่งขึ้นพร้อมกับโง่ลงเป็นลำดับ คำฟ้าจึงถูกหยอกด้วยดุ้นฟืนเบาๆจากพระกุมารผู้สวนออกมาอย่างเจือนๆ <laughs> แต่ข้าไม่เคยกลัวตายเลยคำฟ้า ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ยินดีซึ่งอันที่จริงข้าพเจ้าก็ได้เห็นแล้วว่าพระองค์ได้แยกนางงามกับความเป็นนักรบไว้เสียคนละด้านแต่นั่นแหละข้าพเจ้าย่อมต้องรู้ดีว่าพระองค์ต้องเสียเวลาไปวันละมากๆเพื่อจะได้ระลึกถึงอัญเทวี เมื่อคำฟ้ากล่าวออกมาเช่นนี้ไกรทศนิ่งอึ้งอยู่ครู่หนึ่งพระกุมารเหลือบเห็นก็ถามว่า ไกรทศท่านวิตกในข้าพเจ้าด้วยคำฟ้าหรือท่านเกรงไปว่าอัญเทวีจะทำให้ข้าพเจ้าเป็นคนขลาดไปแล้วหรือ ข้าพเจ้าหาได้คิดเหมือนคำฟ้าผู้ปรารถนาจะนอนตายบนคมหอกคมดาบไม่ เสียงของไกรทศเอ่ยข้าพเจ้าไพร่คิดไปถึงการอันยาวนานที่กำลังจะเข้ามาถึงเราข้าพเจ้าวิตกยิ่งนักก็เพราะว่าพาหิตราชและลูกชายของมันทุกวันนี้เป็นศัตรูของราชบัลลังก์ข้าพเจ้ามองไม่เห็นว่าความรักของอัญเทวีกับพระองค์จะไปลงเอยเอาอย่างใดนางเสมือนเป็นธิดากบฏพ่อของนางหมายมั่นแต่จะหักโค่นจอมกษัตริย์ของเราตลอดจนพระองค์ด้วยอัญเทวีจะรู้สึกอย่างไรมาดว่าเศียรของพ่อและพี่นางวันหนึ่งต้องขาดด้วยน้ำมือของข้าพเจ้าหรือไม่ก็ด้วยหัตถ์ของพระกุมารท่านนางจะอยู่ด้วยผัวผู้ประหารพ่อได้ฉันใดจริงอยู่แม้ว่านางจะเป็นบุตรผู้มีความฉลาดรู้ว่าการใดควรการใดไม่ควรแต่มันเป็นเรื่องของผู้ให้เลือดเนื้อเชื้อไขแก่นางข้าพเจ้าหวั่นกลัวเหตุการณ์เช่นนี้เป็นยิ่งนัก พระกุมารมองหน้าสหายทั้งสองของพระองค์แล้วก็ตรัสออกมาว่าเมื่อถึงความจำเป็นจริงๆสองสหายของข้าพเจ้าอย่าได้วิตกไปเลยข้าพเจ้าเองก็อาจบั่นเกล้าของจอมใจได้มาดว่าเป็นความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ข้าพเจ้าเกิดมาเป็นลูกกษัตริย์ข้าพเจ้าย่อมต้องรู้ว่าในบางคราวข้าพเจ้าอาจต้องเสียสละสิ่งที่ข้าพเจ้ารักที่สุดในชีวิตให้แก่ประโยชน์ส่วนใหญ่คือไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของบรมกษัตริย์ผู้เป็นพ่อและพี่ของข้าไกรทศท่านอย่ามาเป็นกังวลเป็นอันขาดเวลาเท่านั้นที่จะพิพากษาชะตาความรักของข้าพเจ้าและอัญเทวีแต่ขณะนี้ข้าพเจ้าจะขอรักนางเป็นดวงใจไปก่อนเท่ากับข้าพเจ้าจะขอพยาบาทล้างผลาญพ่อของนางควบไปด้วย คำฟ้าพรวดพราดขึ้นเตะกองไฟกระเด็นฮือและกระจายไปอย่างฉับพลันแสงอันรุ่งโรจน์มอดลงพร้อมกับเขาพุ่งตัวเข้าชนสองสหายผู้ไหวทันว่าคงมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกลิ้งไปทางเบื้องหลังของจอมปลวกแล้วคำฟ้าก็กดคอไกรทศไว้ก่อนกระซิบเสียงสั่น โอ้ข้าพเจ้าไวที่สุดข้าพเจ้าได้ยินเสียงฝีเท้ามนุษย์เคลื่อนที่ผ่านไปทางด้านซ้ายของไกรทศท่านแม้มันจะเบาเพียงไรแต่ข้าพเจ้ายังจับได้ ขณะนั้นกองเพลิงซึ่งแตกกระจายเริ่มดับลงแล้วความวิเวกและหนาวเย็นล้อมอยู่ทั่วไปความมืดตั้งต้นคลองบริเวณที่นั้น ความมืดเท่านั้นจะช่วยเราเคลื่อนไหวอย่างใดได้เสียงพระกุมารกระซิบ ม้าของเรามันโขกเท้าข้าพเจ้าแน่ใจว่ามันเป็นมนุษย์อย่างที่คำฟ้าว่าไว้ไกรทศท่านคลานไปยังต้นไม้ใหญ่นั่นยึดที่แห่งนั้นเป็นป้อมของท่านแต่ผู้เดียวจงรักษาหัวของท่านให้มีค่าแพงที่สุดคำฟ้าท่านอ้อมไปทางด้านหลังจอมปลวกนั่นงานชั้นต้นข้าพเจ้าเชื่อว่าศรของท่านต้องทำงานหนักที่สุดส่วนข้าพเจ้าจะเอาที่นี้เป็นป้อมเราทั้งสามต่างรักษาชีวิตของกันและกันไว้เราอยู่กันสามเศร้าดังนี้จะเหมือนป้อมปราการนั้นแกร่งที่สุด